อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรเนี่ยใครเนี่ยเออใครเนี่ย
อุ้ย โอ้
ฮะเอาวิ่ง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 
เขาเขาเปิดประตูได้ใช่ไหมคะ
เอาวิ่ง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 
อุ้ยอุ้ย ทำไมพี่เก่งจังเลยลูก โอ้โห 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 เออเธอดูวิ่ง
วิ่ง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 
ดูดู โอ้
นี่
ย
นั่น
อะไรอ่ะ
นั่น ตื่นเต้น
อยากออกตื่นเต้นคนเยอะ ตื่นเต้นคนเยอะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ตื่นเต้นคนเยอะพี่มินตื่นเต้นคนเยอะอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ
ดีใจจะได้ออกใช่ไหม
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอุ้ยตื่นเต้นมากเลย
<laughs>
เออวิ่งไม่หยุด เออแม่ทำไมเขาไม่ปล่อยหนูออกไปหนูยังเขาของเล่นเยอะเลย
ชี้ ปล่อยหนูชี้ปล่อยหนู
เออ
เออหนูอยากมาด้วย
ของเล่นของเล่นเพียบเลยดูม้าได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะหนึ่งหนึ่งตัวนะคะม้าเสียชีวิตแล้วหนึ่งตัวนะคะ
เปิดประตูเปิดประตูหนูจะออกไป
เออ
เออจะออกไป เออโอ้โอ้โอ้เบียดอะไรอย่างเงี้ยลูก
เออ
อ้าวแอดมาเห็นแล้วเปรียบเทียบกับพี่เมนาได้หรือยังครับ
เออ
หรือว่าหนักกว่า
น่าจะคึกกว่าพี่มีนานะคะถ้าอยู่รอบ
คึกคึกคักกว่าถ้าอยู่ในค่ะมีมีมีค่ะ
มี
อ้อนอ้อนนี่คือเขาจะไปดูที่เหนียงฮะเดี๋ยวดูขาหน้ามามุมนี้ได้ครับ
อยู่ที่เหนียง เออจะไปอยู่ที่เหนียงโอ้โห
เออเออ อ่ะ หามุมเองแล้วกันครับตากล้อง
เออ
ซึ่งเนี่ยเปียกๆนี่คือรอยดูด
ตาเป๋วมาก
กระวังยำมัน
คู่แม่ลูกนี่เป็นคู่ที่แบบห่วงกันมากนะครับ
อ่า
ถ้าถ้าลูกจะไปมุมนู้นแม่ก็จะหันไปแล้วมานี่มานี่เรียกกันมา อย่างถ้า แม่จะไปลูกก็วิ่งตาม
อ๋อ นี่ไงเป็นสาเหตุที่เราไม่ไม่ไม่ต้องมัดช้างเล็ก
โซนตามภาษาเด็กแต่ถ้าเกิดแม่เรียกปุ๊บ จะเข้าหาแม่ทันที
เพราะว่าเขาก็จะอยู่ติดกันกับแม่อยู่แล้ว
คือแม่ลูกกันจริงๆ
ใช่
อะไรลูกฮะ
แม่ลูกไม่จริงก็ติดดูมีนาสิ
อยากจะออกแล้วก้า
ไม่ติด
ฮะ
ติดอยู่ติดอยู่ถ้าออกมาข้างนอกนะ
หนูอยากจะออกเหรอ ฮะ
แม่เขาอายุเท่าไหร่คะนี่
สิบสามครับ
สิบโอ้โหสาวน้อยคุณ
สาวน้อยสาวน้อย
สาวสาวจี
แม่คุณแม่ยังสาวสาวจี
สาวจี
ใบตองเลยนี่รุ่นใบตองนี่
คือประวัติชบาเนี่ยเป็น
น่าจะประมาณห้าสิบ
น่าจะยังถือว่าเป็นเชือกเดียวอยู่นะครับ ที่มี มีอัตลักษณ์เฉพาะตัวคือเป็นช้างที่เกิดอยู่ในอำเภอเมือง
อ่
อ๋อ
เพราะอะไรครับ
า
ไม่ใช่ไปเกิดที่ในอำเภอนะครับ
โอ้
เขาเคยอยู่ แม่เขาอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่
อื
อ่า
ม
เสร็จแล้วเขาก็เลย อ่าถือว่าเป็นประชากรของอำเภอเมือง
โอ้โห
อ่า
เนี่ยเด็กเวียงเขาเรียกเด็กเวียง
สาวในเวียงเจ้า
อ่าละออนเวียงนะ
เออสาวในเวียงนะ
สาวเวียง
เนี่ยปีนึงไอ้เข้ามาคูเวียงนี่แล้ว
เจ้า
คิวต้องเข้าแล้วเนี่ย
<laughs>
มันแล้วไม่นิ่ง
ไม่นิ่งเลย
อืม
อะไรอะลูก โอ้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 
แต่แต่เชือกนี้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นแต่เผอิญว่าเจ้าของเขามีปัญหาเรื่องการเงินครับ
อ๋อ
ก็เลยอยากจะ เอาช้างออก
โอ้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 กล้องตามไม่ทันเลยลูกเอ้ย
เราก็เลยได้มา
เออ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 
ก็เลยถามว่าพี่มีนาขนาดนี้ไหม
ถ่ายไหม <laughs>
เนี่ยคู่แข่งพี่มีนาละตัวตึงตัวเนี้ย
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออไปเติมน้ำไปเติมน้ำ เอ็นดูอ่ะ
<laughs> อ่ะกล้องตามไม่ทันนะ
เอ็นดูอ่ะ แม้ถ้าเรามาดูช้างเด็กอย่างนี้นะคะเราจะไม่เข้าไปใกล้แล้วก็ที่สำคัญเราจะไม่จับสัมผัสน้องเลยเพราะว่า
คือคือน้องมิ่งเมืองเนี่ยเขาเขาส่อแววว่าเป็นช้างที่แข็งแรงมาตั้งแต่คลอดแล้วนะ
ตัวเราเคยเจอช้างเชือกอื่นมาด้วย
หลังจากคลอดได้ประมาณสักยี่สิบนาทีใช่ไหม ก็พยายามยืนเองแล้วก็ส่งเสียงคำรามขู่ไปหมดเลยนะ
โอ้เสียงดี The Voice แหละมิ่งเมือง The Voice โอ้ยลื่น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 โอ้ยลื่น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 
ผมก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีสักรอบอ่ะ
เออใช่ใช่
ก็เลย เคยแซวว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปประกวดไมค์ทองคำกันไหม
เออไปประกวดไม้ทองคำสิลูก
เสียงดีเนี่ย
อะไรอะลูก
ฮะ
ดุกดิกดุกดิกจังเลยพี่เอ้ย
ชั้นสี่เหรอ
โอ้ยเออหัวชนหัวชน
เอออ่ะอ่ะอ่ะให้หนึ่งชั้นอ่ะ
เออเออเออ
ลด ลดขั้นลงมาอ่ะ
ไม่ใช่ว่าออกมา
อ่าฮะ
จะได้ถ่ายเห็นชัดๆหน่อย
ได้ได้ได้อยู่นะคะ
เออ หนูต้องเตรียมวิ่งไหมแม่หนูต้องยังไง
ทะลุผ้าเขียวเลยนะ
เออนะคะค่ะ
อ้าวออกไหมออกไหมออกไหม
อุ้ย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 
นี่ครับ นิ่งนิ่งเอ้ย
มิ่งเอ้ยมิ่งเอ้ย
เปิดแล้ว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 
อุ้ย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  มาแล้วโอ้โห โอ้โห พอเปิดให้อันนึงด้วยโอ้โห
อ้าวอ้าว ดีใจใหญ่เลย
อุ้ยอะไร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 ลุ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 
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
โอ้โห
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
โอ้โห โอ้โห น่ารักมาก เออใช่ค่ะน่าจะอย่างนั้นค่ะดูแล้ว เออเออเออเอาเลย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 
เป็นไรลูก จะออกอะ มามานี่ครับ
เอาเลย โอ้เอ็นดู
นะสวัสดีกันลูกไหมนะสวัสดีกันแล้ว
ไม่ต้องออกมาลูกอยู่ในนั้นแหละอยู่กับแม่น่ะแม่
มาแล้วแล้วแล้ว ถ้าแม่หันหน้าไปทางโน้นก็จะไปอ้อนก่อน
โอ้
หลังจากดูเสร็จก็จะมาเล่นต่อ เนี่ยฮะฮะ
อาจารย์โอ้จับจับจ้า โอ้โห เออไปเอาน้ำมาสิเออไปเอาน้ำเออเติมเติมเติมของเติมของเออเออเออดูทำควงเนี่ยดูทำงวงเนี่ย
ที่จริงที่จริงผมคิดว่ามารยามากกว่านะ
<laughs> อะไรนักแสดงเหรอ
มารยายังไง คือไปจับอยากให้รู้ว่าน้ำน่ะต้องการน้ำที่จริงน้ำก็มีเยอะ
เออเออ เออนักแสดงนักแสดงโอ้โห
เอ่อน้องมิ่งเมืองเนี่ยถ้าแม่สอนแค่ครั้งเดียว เอ่อสอนให้อาบน้ำ
ค่ะ
พ่นน้ำใส่ตัวเนี่ยเขาก็ทำครั้งเดียวเลยเพราะว่าแม่ปอยมานั่งเฝ้าอยู่วันนั้นครั้งแรกที่เขาทำนะ
โอ้ เก่งจังอะ ค่ะ
แต่เขาจะพ่นใส่ด้านซ้าย
โอ้ยลื่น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 แล้วถลายแล้วถลายแล้วโอ้ยลูก
อ้าว แล้วบางทีแม่เขาจะใช้เท้าหน่อยเหยียบอย่างเช่นอ่าอะไรนะ
อืม
มะพร้าวหรือไม่ก็ อ่า แจ็คฟรุตอะไรนะขนุน
ขนุน
โอ
เขาก็ทำตามแต่กินไม่ได้ยังไม่ได้กิน
้
ครับ ตอนนี้ตอนนี้คือน้องก็ยังหลักคือกินนมอยู่
อาหารหลักเลย
ครับ
ของช้างน้อย
โอ้จะแบบ
อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ มิ่งเมืองอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
เกิดยี่สิบสามเดือนธันวาครับ
ยี่สิบสามธันวา
สามเดือนนิดๆ
กุมภามีนา โอ้จะเข้าสีแล้ว
โอ้โห
หืม
พี่มันลื่นลูกแล้วเป็นเนินด้วย
อ๋อ
ไอไอเราก็ลุ้นตลอด
เออ เออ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  เออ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 ชอบที่ทำงวงอ่ะ
ไปโดนตัวไหนมาเนี่ยหรอฮะ
เพิ่งตื่นใหม่ด้วยหรือเปล่า
มาเช้าพ่อให้กินอะไรลูก ไม่ได้ ไม่ได้สามเดือนอยู่
เออผมจะโชว์ผมจะ
เห็นแม่
เออ
โชว์
กินเลียนแบบแม่แต่กินไม่ได้หรอก
โชว์จับเฉยๆจับจับ
เออจะโชว์เออเฟี้ยงเลย
เออเออนี่แน่เฟี้ยงไปเลย เก่งจริงๆเลยลูก ดูหน้าสิ
มี มีไง
ดูหน้าสินะ ดูหน้ามอมมอมสินะ อือหือมันเขี้ยวจังเลย
เลยเหรอคะไปอาบน้ำที่สระเลยเหรอคะ
โอ้เหรอคะ
ไม่ไม่จะอาบตรงนี้ครับนี่ปกติ
อ๋ออ่าตรงนี้ อ๋อ
กำลังเพิ่งลองพาลงไป
โอ
กี่โมงแล้วเนี่ย้
ตอนนี้บ่ายโมง
คนนี้กะเวลาอาบน้ำเอ้ย
ว้าย
เอาแล้วเอาแล้ว
ว้าย โอ้โหคึกคักมาก โอ้โหคึกคักมากเลย โอ้โห โอ้โหคึกคักมากโอ้โห
จะโชว์จะโชว์
มันฟ้องว่าอยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
เออ
ทำอะไรนะ ไม่กิน
ไม่ได้กินค่ะหกไปโอ้ยลื่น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 ขาขวิดขาขวิด
ขาพันขาพันกัน วิ่งจนขา
โอ้ยหนอหนอมันเป็นลิง
เออวิ่งจนขาพัน เอาวิ่งจนขาพันเลย
เป็นช้างหรือเป็นอะไรเนี่ยเป็นช้างหรือเป็นอะไรเนี่ย จะออกแล้วกะ
เออชนดังตึงเขาให้
อ๋อ
ตึงเขาให้
บอก บอกเลยว่าอยากออกแล้ว
เออ อยากออกแล้วพ่อ เออเออ อันนี้กินกินน้ำไปร้อยรอบได้เข้าปากจริงๆอยู่ประมาณ
สองหยด
ครึ่งลิตร
สองหยด
ร้อยรอบเข้าปากครึ่งลิตรพอ
โอ้
โอ้แม่ตดใส่หน้าหนึ่ง
ตดใส่ไปเลยจ้ะ
เอ อ
ได้กินไหมลูกไม่ได้กิน
แม่บอกอุ้ยขอโทษค่ะ แม่หันหน้ามาอุ้ยขอโทษค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลยดูหางน้อยๆนะสิหน้าหางน้อยๆนะ
คือประเด็นประเด็นถ้ามีคนถามผมเรื่องอายุช้างนะ มันมีบางคนก็จะบอกทำไมให้ช้างผสมเร็วจังนู่นนี่นั่น อาจจะใช้โอกาสนี้ก็ได้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
วันที่เราพาช้างอีกเชือกหนึ่งซึ่งตาบอดอยู่ข้างล่าง
ค่ะโอ้โหโอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ่ะถ่ายก่อนถ่ายก่อนเอาเลยเอาเลย โชว์
เกือบแล้ว
ไปหาหมอ ซึ่งอยู่ปางของเพื่อนๆกันนี่แหละ
อ๋อ
นะซึ่งหมอสัตวแพทย์ที่นั่นน่ะ มีเคสที่รักษาตาช้างบ่อย
ค่ะ
ช้างเจ็บตาเราก็เลยพาเดินไปเผอิญว่า
ค่ะ
ชบาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของช้างเชือกนั้นคือโมโพ
อ๋
อ่า
ก็เลยเอาเดินไปด้วยกัน
อ
อ๋อ
นะวันเกิดเหตุนะ
วันเกิดเหตุวันเกิดเหตุ
ค่ะมันเกิดเหตุ
พอไปปุ๊บ
หาเรานี่นะ
แล้วเผอิญว่าช้างตัวผู้ของที่นั่นน่ะเขาเพิ่งออกจากกรงหลักจากการตกมัน
อุ้
อ๋อ
อ่า
ยได้เวลาเลยได้เวลาเลย
เสร็จแล้วก็เหมือนกับว่าได้กลิ่นกันก็ประมาณว่าอืม
อุ้ย อุ้ยส
เออชื่ออะ
มอง
าวอุ้ย
ไรอ่ะเออ
ครับ
สาวชื่ออะไรจ้าน้องสาว
เออ
นั่นคือที่ไปที่มา
อ๋อ
เราพอเห็นแล้วปุ๊บเออก่อนนั้นก็คือช้างไม่เคยมีประวัติในการที่จะไปผสมพันธุ์อะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่าที่ปางเรามีช้างตัวผู้เล็ก
อื ม ค่ะ
แล้วพอดีไปเจอไปเจอตัวผู้
เจอหนุ่มอะเนาะ
ครับเจอหนุ่มเจอของแต้นะกะป้าของแต้
อุ้ยของแต้นะกาของแต้นะกา
ก็เลย
เออ
จัดเลย
เรียบร้อย
แม่ กิ้งกระลุก
แล้วแล้วเราเขานะเป็นเป็นช้างที่ให้ลูกดีครับให้ลูกดกตั้งแต่
เออ อ่า
<laughs> โดนไปหนึ่งดอก ตั้งแต่ พี่สาวเขาเนี่ยตั้งแต่อายุแปดหรือว่าเก้าขวบก็ท้องเหมือนกัน
อ๋อ
อ่า
การที่ช้างจะท้องเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าขึ้นอยู่กับเกณฑ์อายุอะไรยังไงเพียงแต่ว่าความสมบูรณ์ของร่างกายใช่ครับ
ความสมบูรณ์ของร่างกายเขาใช่
บางคนบอกว่าทำไมให้ผสมก็ใครจะไปห้ามได้ล่ะ
ไม่ใช่ก็เขาจะผสมเนาะแล้วเขาไปเจอกันข้างนอกไงเธอ
ครับ อย่าลืมว่าหนึ่งในของสวัสดิภาพช้างก็คือสัตว์จะต้องมีอิสรภาพในการแสดงพฤติกรรมแบบธรรมชาติได้
ใช่ ก็เขารักกันนะเนาะ
ครับ อันนี้คือคือ
โอ้ยนี่เสียงเหรอ
อุ๊ยอะไรทำเสียงอะไรอ่ะ
บน โอ้โห
เออทำเสียงอะไรอ่ะ
หนูเสียงมันหมูเลย
อยากออก อยากออก <laughs> บ่นพ่อบือแล้วนั่นน่ะเมื่อไรจะเปิดเมื่อไรจะเปิด
เออบ่นพ่อแล้วเมื่อไหร่จะได้ออกเนี่ย
เมื่อไรจะเปิดเมื่อไรจะเปิด
เออร้อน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 
อืม
พ่นน้ำเป็นตัวเองลูก
อ้าวเปิดสาร
โอ้ยพี่จุ้ยบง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 เกาะตูดบงเกาะตูดบงบงบงเอาออกเอาอะไรอย่างออกเอาอะไรอย่างออก
อ้าวนาทีแห่งความระทึกใจมาถึงแล้วนะครับอ่า ห้ามกระพริบตานะครับ
เอาเอามาเคลียร์เอามาเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไม่ไม่ไม่
ใช่ป่ะเดินไปก่อนหรอครับก่อน อุ๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้วอืม
โอ้ยลุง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 ลังอย่างนี้ลุงลุงลังลัง
อุ้ยดีใจแล้วทีนี้เอ้าเอ้าจะไปไหนนั่นน่ะดานะครับต้องกระโจนต้องกระโดด
โอ้แล้วแม่เขาก็คือไม่ผูกใดๆเลยใช่เรียกไปเลย
มาแล้วมิ่งมาแล้วไปลูกไปไป
เรียกไปเลย
ไปเลยลูกไป
มาสบายไหม
ไม่ต้องแวะจ้าไม่ต้องแวะจ้า
อืมอืม
<laughs> ไม่ต้องแวะจ้า
ทองคุมไว้ทองคุมไว้
เออพี่ทองคุมน้องลูก เออ
เอาพี่จอมกลัวเลย
<laughs> พี่
อ้าว
อุ้ย
ทองบอกว่า
ไป
แล้วแม่คือแม่คือเดินชิด
ไม่คุม แม่นิ่งมาก
เอาเลยถึงเวลาเซ็นลูกแล้ว
โอ้โห
ไปเลย ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
ว้ายแม่เราโชคดีจังเลยอ่ะมาเวลาน้องอาบน้ำพอดี
ตักกล้องมาทางนี้กล้องมาทางนี้ครับกล้องมาทางนี้
ตาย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  อะไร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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปครับไป
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
เอา ตัวน้อยนี่มันเอา
เออ
สบาย
ขาแบบตลก ตัวน้อยนี่นะคะขนาดอ่ะ
อ่ะสบายทำไหมเนี่ยสบายทำไหม มามา
โอ้ยลุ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 
อ่ะมิ่งลงไปลงไปลูกไป เล่นเลยเล่นเลย
เออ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 
ที่ชบาจุ่มนี่คือสอนให้ลูกรู้ว่าลงไปเล่นเล่น
โอ้ โอ้ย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 เออเออเออ
อ่ะเต็มที่อ่ะ อ่ะเต็มที่อ่ะ
ม่วนมาก ม่วนมาก
อ่ะต้มยำช้างน้อยครับ
เออต้มยำช้างน้อย
อ่ะเอาเต็มที่ลูกอ่ะ
โอ้ยลูก
โตอีกหน่อยก็ไม่ได้แล้วนะลูก
เออโตอีกหน่อยเข้ากระมัง
เออเอาให้สมใจอยากจะออกคอกอ่ะเอาเต็มที่เลย
กระมังแตก โอ้โห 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 โอ้ยเร็ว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 เออ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยฉันขำ
มาเล่นเลย
ฉันขำมากเลยอ่ะ โอ้ยเออนะฮะคอ คือคักมากเลยลูก
ไม่เล่นเพราะชิดลงนะ หนูไม่เล่นลงแล้วนะเนี่ยลงแล้วนะเนี่ยฮะ
อืออืออือ
หนูไม่ลงจะลงแล้วนะ มาเร็ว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 
อืออืออือ
น้ำชานม
มาเร็วชานม
มาเร็วเร็วเร็ว
เออมาแล้ว
อ่ะลงมาลงมา
มาเลยมาเลยมาเลยเอาอีกไหมลูก
ไม่ลงแล้วกลับคอกแล้วนะ
เออ
กลับคอกไหมกลับคอกไหมมาเลยมาเลยมาเลยมา
เออ
มาเร็ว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 
อืออืออือ
มาเร็ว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 
เกาตูดเอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกาตูด เอ้ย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 
มาเลย
โอ้ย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 ชูเลยชูเลยชูเลยเออเออชูเลยเออชูเลยโอ้ยโอ้ยขาหลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยขาหลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยตุ่ม
อ่ะลงไป เต็มอ่างแล้ว
เหมาะมากเลย
มาม่าอืดแล้ว
โอ้โห มาม่าอืดเลย มาม่าช้างน้อย อืดแล้วอืดอยู่ในถ้วยเต็มถ้วยเลยตอนนี้ลูกเอ้ยเออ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 สนุกจังสนุกจัง ตาเหลือกเลยสนุกตาเหลือกเลย เออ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 ดูขาดิดูขาดิเออเออเออนะขนาดเลย มิ่งเมืองแห่ง Elephant Rescue Park นะคะ
ความสุข
เออแม่น่ารักมาก นุ้งมิ่งเมืองโอ้ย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  เออโอ้ยสบายโอ้ยสบายเลยโอ้สบาย โอ้สบายมากโอ้โห โอ้โหสบายมาก โอ้โห โอ้โหน้ำหมดแล้วมั้งน้ำมาลูกเออ
พลิกพลิกเส้นหน่อยพลิกเส้นหน่อย
โอ้โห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 โอ้ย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 
เอาลงอีก
เห็นไหม
เออจะไม่ต้องมันม่วนมากโอ้โห
งวงจะจับอยู่ตลอด
โอ้โหโอ้โหน้ำไม่เหลือแล้ว โอ้โห น้ำไม่เหลือแล้วลูก <laughs> น้ำไม่เหลือแล้วลูก โอ้ยแล้วเขาก็นอนแบบชิลนะสนุกมาก
เล่นน้ำกับช้างตอนไหนเนี่ย
<laughs> พี่ควานเปียกไปแล้วครึ่งตัวสบู่ไหมคะเออ สบู่ไหมคะ อะไรอะอะไรอะเออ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  เออมันเคี้ยวมากเลย น้องเกิดเดือนธันวามกรากุมภามีนาเพิ่งได้สามเดือนกว่าๆโอ้กะละมังที่แตกบ่หนู ฉันเสี่ยวกะละมังแตกมาก อือหืออือหือโอ้โหโอ้โหอือหืออือหืออือมันมันเคี้ยวเนาะ ถ้าจะแบบฉันขอให้สุดสักทีหนึ่งเถอะกว่าจะได้ออกมาโอ้โห
เอาให้หายอยากเลย
โอ้ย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 สนุกมากเลยโอ้โห เออมีความสุขมาก โอ้โห มันเคี้ยวจังเลยดูหน้าชินะดูหน้าชินั่นนะ มา ดูหน้าชินะเออยังไงนะยังไงนะเออยังไงนะเออจะออกยังไงนะเอาหัวที่ เออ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 โอ้โหขึ้นทีลงทีลำบากเหลือเกิน